บางสิ่งเรียบง่ายที่สุดแต่มีความสุขที่สุด อะไรที่ทำให้เรายิ้มได้เราเรียกมันว่าความสุข ล้มก็แค่ลุกไม่มีความสุขก็แค่ยิ้ม แค่วันนี้ไม่เจอเรื่องร้ายๆ ก็ถือว่าวันนี้เป็นมีความสุขที่สุดแล้ว ความสุขอยู่ที่เราคิดชีวิตอยู่ที่เราสร้าง พรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่รู้หรอกรู้แค่วันนี้มีความสุขก็พอแล้วแหละ บางทีความสุขก็เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ ด้วยการมองท้องฟ้าเงียบๆ ถ้าเราเป็นความสุขของใครไม่ได้เราก็อยู่เป็นความสุขของตัวเอง ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหนมันอยู่ที่ว่าเรากำลังยิ้มกับอะไรมากกว่า ไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุดแค่มีความสุขในจุดที่ยืน ยิ้มสิมันคือกำไรเศร้าไปเดี๋ยวขาดทุนนะ พอไม่คาดหวังเราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่บ่อยๆ ทุกอย่างคือความสุขอยู่ที่เราเลือกจะมองมันยังไง ทำให้ใครคนหนึ่งมีความสุขตัวเองก็จะได้รับความสุขด้วย ชีวิตมันสั้นฉันก็เลยต้องมีความสุข อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขเราก็อยากอยู่ตรงนั้นไปนานๆ ความสุขของชีวิตอยู่ที่วิธีคิดและมุมมอง ใครมีความสุขกว่าคนนั้นชนะ ถ้าใจยิ้มได้ถือว่าดีที่สุดแล้ว ที่สุดของความโชคดีในชีวิตคือการมีความสุข